วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี มาทางนี้ เชฟชวนทำปลาแดกบองสุดแซ่บ เตรียมผ้ากันเปื้อนด่วน เพราะเมนูนี้เลอะชัวร์ วัตถุดิบง่ายๆ แค่มีปลาร้าสุก พริก หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด มะขามเปียก น้ำปลา เริ่มเลย โขลกหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด พริก ในครกให้ละเอียด กลิ่นหอมฟุ้งๆ เลยนะ พอละเอียดแล้วก็ใส่ปลาร้า โขลกกับสมุนไพรให้เข้ากัน ยิ่งโขลกนาน ยิ่งนัว กลมกล่อม รับรองติดใจ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก ชิมให้ออกเค็ม เผ็ด เปรี้ยว หอมนัว ชอบหวานเติมน้ำตาลเพิ่มได้เลย ปลาแดกบองพร้อมเสิร์ฟ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ผักสดกรอบๆ อื้อหือ อร่อยลืมอ้วน ไม่ต้องกลัวเลอะนะ ความอร่อยมันคุ้มค่าทุกหยด ถ้าชอบเมนูแซ่บๆ เลอะๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ